หน่วยบนเดินดี กี่งวดก็ช่างมัน งวดวันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ด สูตรที่หนึ่ง งวดที่แล้วก็เข้านะครับ งวดต่อไป จะเข้าหรือไม่ ถ้าได้ยินเสียงรบกวน เสียงตึงตังเสียงเพลง ใกล้ๆนี่ก็มีการจัดงานกันนะครับ ถ้าเสียงดังรบกวน แต่ถ้าไมค์นี้ดีตัดเสียงรบกวนภายนอกก็จะไม่ได้ยินเสียง ได้ยินติดเสียงอาจารย์บรรยายอย่างเดียว งวดที่หนึ่ง เด่นหน่วยบน แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ออกเก้าศูนย์ มาศูนย์ งวดที่สองหนึ่งสองสามสี่เจ็ด ออกเก้าเจ็ด มาเจ็ด งวดที่สามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ออกห้าเจ็ด มาเจ็ด งวดที่สี่ สองสามสี่ห้าแปด ออก สี่สี่ งวดที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอง ออกเจ็ดเก้า มาเก้า งวดที่หกสองสามสี่ห้าแปด ออกหกสาม งวดที่เจ็ดสามสี่ห้าหกเก้า ออกเก้าห้า มาห้านะครับ งวดที่แปดหนึ่งสองสามสี่เจ็ด ออกศูนย์สาม สามหลักหน่วย งวดที่เก้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกสองหก มาหก งวดที่สิบห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกแปดหนึ่ง หนึ่งหลักหน่วย งวดที่สิบเอ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม ออกเก้าแปด งวดที่สิบสองห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกหนึ่งหก มาหก สิบสาม สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ออกเก้าศูนย์ ศูนย์หลักหน่วย ถูกต้องสิบสี่หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ออกเก้าสาม สามหลักหน่วย วันที่สิบห้าสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ออกศูนย์สี่ สิบหกศูนย์หนึ่งสองสามหก ออกศูนย์สาม มาสาม สิบเจ็ด หกเจ็ดแปดเก้าสอง ออกสามหก หกหลักหน่วย สิบแปดศูนย์หนึ่งสองสามหก ออกสี่หนึ่ง หนึ่งหลักหน่วย สิบเก้าสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ออกหกเจ็ด เจ็ดหลักหน่วย ยี่สิบสามสี่ห้าหกเก้า ออกศูนย์หก หกหลักหน่วย ยี่สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งสองสามหก ออกหกสอง หกสองสองหลักหน่วย ยี่สิบสองเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า ออกหกห้า ยี่สิบสามศูนย์หนึ่งสองสามหก ออกหกสอง มาสอง ยี่สิบสี่สองสามสี่ห้าแปด ออกสี่สี่ ยี่สิบห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกสองหนึ่งหนึ่งหลักหน่วย ยี่สิบหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน เจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม มาตัวไหน จะมาหรือไม่ พูดที่แล้วยังเข้าอยู่นะครับ วันนี้ถูกใจตัวไหน เจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม กดติดตามมันนะครับ จะได้มีโชคมีลาภ ถ้าไม่กดติดตามจะพลาดข้อมูลสำคัญ